หนูหนูอย่าเข้า
อ่าเตรียมตัวนะครับ ไปแล้วครับผมมาออกแล้วตอนนี้นะครับที่นำอยู่ตอนนี้ใส่เสื้อเกราะนะครับสีดำก็คือเจ้าโพปานังเบซาครับมาไกลนะครับแล้วก็ไมโลหาดใหญ่ครับตามไปด้วยเอาพี่เข้าไปแล้วครับแล้วก็วังพญาครับตัวที่สามแล้วก็อนัทครับจากหาดใหญ่ครับผมเจ้าหมอกตัวที่สี่ไปแล้วครับผมเจ้าโพเจ้าโพปานังเบซากับไมโลหาดใหญ่ครับเจ้าโพปานังเบซากับไมโลหาดใหญ่แล้วก็แบแวลูกของแบแววังพญานะครับน้องปิงแล้วก็อนัทหาดใหญ่อันดับสี่มาแล้วครับไมโลไมโลเข้าโค้งเข้าโค้งแรกในรอบสองได้ไหมครับจะแซงได้ไหมครับรู้สึกจะดื้อเล็กน้อยเจ้าโพไปจะโค้งโค้งไหมครับเข้าได้ไหมครับเข้าได้ไหมเจ้าโพดันนิ้วนะครับเจ้าโพดันนี้เจ้าโพจากมาดังแล้วก็วังพญา นะครับไปแล้วครับไมโลไมโลอันดับสามหนึ่งสองสามนะครับยังมีลุ้นอานัทนะครับเจ้าหมอกอานัทจากหาดใหญ่นะครับมาไกลนะครับเพิ่งมาตอนเช้าเองเอาไปแล้วนะครับตอนนี้นำริ้วอยู่นะครับเจ้าโพ
แซงไม่แซงแซงไม่แซง
เจ้าโพนะครับไมโล
แซงไหม
เจ้าปิงวังพญาได้ไหมปิงวังพญาขึ้นได้ไหมครับตอนนี้เลี้ยงไว้นะครับรอบคัดเลี้ยงไว้นะครับไม่วิ่งหนึ่งสองสามน่าจะน่าจะเห็นแล้วนะครับคือน้องหมัดนะครับปาดังเบซาแล้วก็ อ่าน้องปิงนะครับวังพญาแล้วก็ เจ้าโพอ่าอ่านะครับน้องตามนะครับหาดใหญ่ขี่ม้าไมโลนะครับ เข้ามาแล้วครับผมกรรมการเช็คจับนะครับอ่า ตรงนี้นะครับอ่าเจ้าโพนะครับเจ้าโพกำลังเบซาแล้วก็ อ่าน้องปิงนะครับวังพญา ไอ้ตัวที่สามนี่นะแข่งกันแล้วครับตัวที่สี่ใช้ได้ไหมตัวที่สี่จะเป็นตัวที่สามเข้ารอบได้ไหมเชียร์เลยครับเชียร์เลยครับเชียร์เลยครับเชียร์เลยหาดใหญ่ครับหาดใหญ่ยังหาดใหญ่มาแล้วคนเดียวคนเดียวหาดใหญ่ยังหาดใหญ่อ่านะครับเกือบเกือบตกรอบนะครับไมโลนะครับจากหาดใหญ่น้องทามนะครับอ่าไปแล้วนะครับ อ่า เจ้าของก็ตกรอบไปนะครับตอนนี้หนึ่งสองสามได้แล้วนะครับ